สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ คนไทยโบราณนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์มาผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควาน ยักษ์ในผ้ายันก็คือท้าวกุเวรที่ปรากฏอยู่ในอาตานาติยสูตร กล่าวว่าท้าวกุเวรนำเทวดาในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายคำสัตย์ขอปกป้องดูแลพระพุทธองค์และเหล่าสาวก ไม่ให้ยักษ์ตนใดของท้าวจตุโลกบาลไปรังควานได้ท้าวกุเวรจึงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจชาวไทยพุทธ สายบุญและสายมูเตลู ขอให้คุ้มครองจากภยันอันตรายและภูตผีวิญญาณต่างๆ เทวดาชั้นจตุมหาราชิกาท่านนี้เป็นที่รู้จักดีในนามท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด นอกจากจะเป็นเทพผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา และผู้ประพฤติธรรมให้พ้นจากภูตผีปีศาจแล้ว ท่านยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นความหวังของคนอยากมีอยากรวย มีตำนานเล่าว่าในอดีตชาติท่านเกิดเป็นพราหมณ์ เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนรวย และชอบให้ทานคนยากไร้ ด้วยกุศลทานนี้เองทำให้พระพรหมและพระอิศวรให้พรความเป็นอมตะ เจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ เทพแห่งความร่ำรวย เรื่องของท้าวจตุโลกบาลหรือท้าวมหาราชทั้งสี่ พระราชพรหมยานวีระถาวโรหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี พระอริยสงฆ์เจ้าสายวิปัสสนากรรมฐาน ศิษย์เอกของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีท่านมรณภาพในปี 2535 สิริอายุ 76 ปีในช่วงเวลานั้น สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยคงเก็บรักษาให้สาธุชนกราบไหว้ที่วัดท่าซุงอยู่จนทุกวันนี้ ท่านเล่าว่าเคยพบกับท้าวมหาราชทั้งสี่ในวันที่ 6 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2531 เวลานั้นร่างกายไม่ป่วยไข้ จิตของท่านจะทรงตัว ใช้กรรมฐานทรงตัวได้ ท่านว่าอารมณ์คนเรา ถ้าจะเจริญกรรมฐานต้องเข้าใจว่ากรรมฐานที่ทรงตัวจริงๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ 11 อย่าง และกรรมฐานแบบคิดอีก 29 อย่าง เวลาที่ร่างกายดีก็จะทรงตัวได้ แต่ถ้าจิตฟุ้งซ่านด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ก็ต้องใช้กรรมฐานคิด ใช้วิปัสสนาญาณควบ ไม่ต้องการรู้อะไรหมด พอดีว่าวันนั้นอารมณ์ทรงตัว พอขยับจิตลงมานิดนึงอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ ท่านก็ได้เห็นท้าวมหาราชนั่งอยู่ข้างๆ หลวงพ่อท่านอธิบายว่าท่านท้าวมหาราชทั้งสี่เขาเรียกว่าท้าวจตุโลกบาล มีหน้าที่รักษาคุ้มครองชาวมนุษย์โลก ถ้าสร้างความดีก็หาทางป้องกันช่วยเหลือ จะส่งเทวดาไปอารักขา ถ้าสร้างความชั่วก็สุดวิสัยที่จะช่วยได้ และมีหน้าที่บันทึกความดีความชั่วของคนทั้งการพูดการคิดการทำทุกอย่าง สวรรค์ชั้นจตุมหาราชอยู่กึ่งกลางเขาพระสุเมรุ คนที่ตายแล้วมาเกิดเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชได้ ต้องเคยได้ฌานสมาบัติ แต่เวลาตายไม่ได้เข้าฌานตาย ถ้าขณะที่ตายเข้าฌานตายก็จะไปเกิดเป็นพรหม ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ได้แก่ ท้าวเวสสุวรรณ คุมด้านทิศเหนือปกครองยักษ์ ท้าววิรุฬหก คุมด้านทิศใต้ปกครองกุมภัณฑ์ ท้าวทตรสคุมด้านทิศตะวันออกปกครองคนธรรพ์ ท้าววิรูปักษ์คุมด้านทิศตะวันตกปกครองนาค ท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นท่านท้าวมหาราชคุมด้านทิศเหนือและเป็นประธานของท้าวมหาราชทั้งสี่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราช ในเมืองมนุษย์มักทำสัญลักษณ์เป็นรูปยักษ์ จะเห็นได้ตามวัดตามถ้ำ จะมีรูปปั้นยักษ์อยู่ทางด้านหน้าทางเข้า ก่อนที่ท่านจะมาเป็นท่านท้าวมหาราชเขตจตุมหาราช ถอยหลังไปหนึ่งชาติ ในตอนต้นเลยทีเดียวที่ยังไม่มีพระพุทธศาสนา มีแต่ศาสนาพราหมณ์ ท่านมีนามว่ากุเวนพราหมณ์เป็นชื่อเดิม ต่อมาท่านเป็นกษัตริย์ของกรุงราชคฤห์ทรงพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร ท่านเกิดรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมาได้ออกผนวดและบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าสมเด็จพระสมณโคดม ท่านมีพระสหายอีกสององค์ ก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล ครองกรุงสาวัตถี กับท่านพันธุระเสนา รวมเป็นสี่องค์เป็นเพื่อนรักกันมาก ต่างคนต่างเป็นลูกกษัตริย์ สมัยนั้นไปเรียนหนังสือที่เมืองตักศิลาด้วยกัน ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถราชกุมารทรงออกมหาภิเนษกรม พระเจ้าพิมพิสารทรงคิดว่ามีเรื่องราวกับใคร จึงนิมนต์ให้เข้าประทับในเมืองจะมอบอำนาจให้ครึ่งหนึ่ง และสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง ให้เป็นมหาอุปราช พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าไม่ได้หนีใคร ทรงเบื่อความเกิดแก่เจ็บตาย ต้องการแสวงหาโมกขธรรม คือธรรมอันเป็นเครื่องหลุดพ้นจากความตาย และต้องการเอาธรรมนั้นมาสอนคนอื่น พระเจ้าพิมพิสารจึงบอกว่าถ้าพระองค์ทรงบรรลุเมื่อไหร่ขอมาโปรดท่านก่อน พระพุทธเจ้าก็ทรงรับปาก เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ทรงสอนคนมาตามทาง จนกระทั่งมาถึงกรุงราชคฤห์ พบพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวารก็ทรงเทศน์ พอเทศจบปรากฏว่าพระเจ้าพิมพิสารสำเร็จเป็นพระโสดาบันพร้อมกับคนจำนวนมาก หลังจากนั้นก็ได้อาราธนาพระพุทธเจ้าเข้าประทับในพระเวฬุวันมหาวิหาร ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ในที่นั้น พระเจ้าพิมพิสารก็ไปเข้าเฝ้าทุกวัน ได้ถวายทานทุกวัน ฟังเทศน์ทุกวัน จึงมีอานิสงส์ดังนี้ การถวายทานเป็นปัจจัยให้ได้ทิพยสมบัติ การถวายพระเวฬุวันมหาวิหารเป็นเหตุให้ได้วิมานสวยงาม กำลังความเป็นพระโสดาบันและทรงฌานสมาบัติด้วย เป็นเหตุให้มีกำลัง เมื่อไปเป็นเทวดาก็ทรงอำนาจมาก เวลาที่ท่านจะตายท่านถูกลูกชายก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูทรมาน คือพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นกบฏทรยศต่อพ่อ แย่งราชสมบัติแล้วก็ทรมานพ่อโดยจับขังคุก ต่อมาก็ให้พ่ออดข้าว เมื่อท่านยังเดินจงกรมได้ ท่านอยู่ด้วยธรรมปิติ แม้จะอดข้าวก็ไม่ตาย ผิวพรรณยังผ่องใส ในที่สุด ลูกชายก็เฉือนเท้าไม่ให้เดิน ท่านมีความเจ็บปวดมาก แต่จิตใจก็นึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตร ท่านก็มีจิตใจชุ่มชื่น ปวดนะปวดอยู่ แต่ท่านก็ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาว่า คนเราที่เกิดมาทุกคน แม้ฐานะจะต่างกัน แต่สภาพจริงๆมันเหมือนกัน ก็คือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกันหมดทุกคน และก็เดินเข้าไปหาความแก่ มีความทุกขเวทนา มีการทรมานจากร่างกาย และในที่สุดก็เป็นคนตาย ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ จะเป็นเศรษฐีคหบดี คนยากจนก็ตาม มีสภาพเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน พระเจ้าพิมพิสารท่านเป็นพระโสดาบันขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาตายท่านออกด้วยกำลังของฌานสี่ต้องเกิดเป็นพรหม แต่พอจิตออกจากกาย ท่านมีความรู้สึกด้วยอำนาจกำลังจิตเป็นทิพย์ว่า ก่อนที่ท่านจะมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ท่านเคยเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชมาก่อน ท่านก็เลยไม่ไปอยู่พรหม มาอยู่ชั้นจตุมหาราชที่เดิม เมื่อท่านเป็นเทวดาแล้วท่านก็ฝึกฝนจนเป็นพระอนาคามี และท่านไม่กลับมาเกิดอีก ส่วนท่านท้าววิรุฬหก หลวงพ่อเล่าว่าท่านเป็นท้าวมหาราชคุมด้านทิศใต้ บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชในเมืองมนุษย์ มักเข้าใจว่าท่านท้าววิรุฬหก และบริวารของท่านเป็นกุมภภัณฑ์ จริงๆแล้วกุมภะแปลว่าหม้อ ท่านจึงแสดงรูปร่างอ้วนใหญ่เหมือนกับพร้อมใส่ข้าว ผิวดำปี พุงก็ปลิ้น คอก็สั้น หัวก็โต ฟันก็ขาว เขี้ยวก็โง้งออกจากปาก มีริมฝีปากนูนๆ ตาใหญ่มาก สว่างแวววาวเหมือนกับไฟฉาย มองสายไปสายมาทำให้น่ากลัว แต่ความจริงแล้วท่านสวยสดงดงามมาก ท่านมาบอกอาตมาว่า ในสมัยเป็นมนุษย์ท่านเป็นคนกรุงเทพ อาชีพท่านเป็นคนกินเงินเดือน เป็นหัวหน้าคนกลุ่มใหญ่ มีคนใต้บังคับบัญชานับพันๆคน ท่านบอกว่าท่านเคยมีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน เคยเข้าสมาคมกับขุนนางชั้นสูงและกับคนทุกชั้น เพราะท่านมีเมตตาความรัก ความสงสารความกรุณา ท่านถือว่าทุกคนฐานะไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่กำลังใจเท่านั้น นอกจากนั้นท่านก็มีความต้องการหนังเหนียวยิงไม่ออก แคล้วคลาดจากอาวุธ และสามารถแสดงฤทธิ์ ท่านมีอาจารย์เป็นพระ เป็นฆราวาสก็มี ถ้ามีความดีเป็นกรณีพิเศษการทำให้หนังเหนียวต้องใช้คาถา ก่อนที่จะใช้คาถาทั้งหมดท่านต้องมีความเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ เคารพในพระธรรมคำสอน เคารพในพระสงฆ์ที่เป็นครูบาอาจารย์ หลังจากนั้นต้องทำจิตให้มั่นคง โดยภาวนาให้จิตทรงตัว ก็คือ จิตเป็นสมาธินั่นเอง ถ้าจิตมีสมาธิสูง กำลังอานุภาพที่ต้องการก็จะมีอานุภาพมาก ถ้ากำลังสมาธิต่ำของที่เรียนมาก็มีอานุภาพต่ำ การท่องคาถาอาคม การปลุกตัว การปลุกของต้องทำทุกวันเพื่อความมั่นคง จิตต้องเข้าถึงฌานสมาบัติ แต่เวลาที่ท่านตาย ท่านไม่ได้เข้าฌานตาย เมื่อตายแล้วท่านก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราช ต่อมาก็ขึ้นเป็นเทวดาชั้นอินทกะ คำว่าอินทกะนี้แปลว่าผู้เป็นใหญ่ ก็คือเป็นรองท่านท้าวมหาราช อินทกะนี้ได้มีทิศละพันองค์ พร้อมที่จะเป็นท้าวมหาราชได้ตามความสามารถและวาสนาบารมี ในเมื่อท่านท้าวมหาราชไปจากชั้นนี้ก็คือจากชั้นจตุมหาราชไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงบ้าง หรือไปเป็นพรหมบ้าง หรือมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ตาม จากอินทกะท่านก็เป็นท้าวมหาราชคือท่านท้าววิรุฬหกในปัจจุบันนี้ ขณะที่กำลังสนทนากันอยู่นั่นเอง ท่านท้าวทตรส ก็ปรากฏกายขึ้นตัวสูงเท่ากับยอดตาล หลวงพ่อหันไปถามว่าใครกัน ท่านท้าววิรุฬหกตอบว่านี่คือท่านทตรสครับ หลวงพ่อถามว่าทำไมท่านถึงสูงเหมือนเปรตแบบนี้ล่ะ ท่านทตรสตอบว่าเขาเรียกว่าสูงแบบเทวดาครับ ไม่ใช่สูงแบบเปรต หลวงพ่อถามว่าอดีตของท่านเคยเป็นอะไรมาตอนเป็นมนุษย์ ท่านทตรสตอบว่าผมเป็นพระราชาเมืองพาราณสีครับ หลวงพ่อถามต่อว่า สมัยนั้นไม่มีพระพุทธศาสนาแล้วเป็นเทวดาได้อย่างไรกัน ท่านตอบว่าเทวดาหรือพรหมไม่จำเป็นต้องนับถือพระพุทธศาสนาเสมอไป พราหมณ์ก็เป็นเทวดาเป็นพรหมได้ เวลานี้ท่านเป็นพระอนาคามี เป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูง ท่านไม่กลับลงมาเกิดอีกแล้ว ขณะเดียวกันท่านวิรูปักษ์ก็ปรากฏกายขึ้น หลวงพ่อถามว่าในอดีตท่านเคยเป็นอะไรมาก่อน ท่านวิรูปักษ์ตอบว่าอดีตผมอยู่ปักใต้ประเทศไทยนี้เอง เป็นผู้ชายไทยฐานะสูงมากในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ฌานสมาบัติแต่เวลาตายไม่ได้เข้าฌานตาย ตายแล้วไปเป็นอินทกะเลย เมื่อท่านวิรูปักษ์องค์เก่าขึ้นไปเป็นพรหม ผมก็เลยขึ้นแทน เรื่องทั้งหมดที่หลวงพ่อเล่า หลวงพ่อบอกว่า เป็นอันว่าพวกเราก็ได้ทราบประวัติของท่านท้าวมหาราชทั้งสี่แล้ว ว่าใครเป็นใครอดีตเป็นอะไรมา ทำให้ทราบว่าการที่จะเป็นเทวดาก็ไม่หนักเกินไปสำหรับพวกเรา การเป็นพรหมก็ไม่หนัก การไปพระนิพพานก็ไม่หนักเหมือนกัน การไปนรกก็ไม่หนักเช่นเดียวกัน ใครชอบทางไหนก็เลือกไปทางนั้นเถิด หลวงพ่อฤาษีลิงดำทิ้งท้ายไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องปัดฝุ่นเรื่องเล่าเหมือนเคยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆที่เราตั้งใจนำมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย